กราบสวัสดีครับกเสร็จเรียบร้อยนะครับก้อยเนื้องัวครับเกินว่าก้อย ก้อยเหนียวเหรอ มาอยากกินแบบฟักแบบละเอียดละเอียดนะฟักแบบเละๆนะมื้อนี้ครับเป็นรสชาติเนี่ยกินแต่ซอยจุซอยห่างหลายเนาะ มันยำยาก <laughs> อันนี้ก็เลยสับละเอียดนี่ครับมาครับ กินข้าวกันครับ ลาบเหนียว อืม แซ่บ ขม ลาบบ้านเฮาเสียจังซี่นะครับ สับมุนๆเวลามีงานมีนั่น ยอดหมักตูมมาเลย ผมเห็นอันนี้ไหมอ่อนดีขนาดเลย ขาอ่อน นอขาอ่อน มันหอมมากเลยครับ ซื้อมัดสิบบาท กินมันหอมดีมาก มะเขือ มันก็แซ่บไปแบบเนื้อสับแบบละเอียดนะ เขา หนึ่งไม้ติดมือเนี่ย แต่กินข้าวไหมพี่สาวส่งมาจากชัยภูมิให้ส่งข้าวสารมาจากชัยภูมิอยากกินมึงอะส่ง ส่งเคอรี่ อ๋อลืมว่าที่บอกว่าบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์มันบ่ค่อยสบายนะครับนะ แต่เริ่มมีแห้งขึ้นแน่แหละสิตอบคอมเมนต์อยู่ <laughs> สองสามมือไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ ต้องขอโทษขออภัยนะครับนะ ก็สิได้ตอบคอมเมนต์ย้อนหลังให้อยู่ครับ รอนิดนึง อย่างไรถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แต่แปลกนะผมกินมะเขือเนี่ยผมไม่ค่อยมักกินเม็ดมันครับ หลายคนเป็นคือผมบ่ <laughs> จะลอกกินแต่เปลือกมันเนี่ย คนเฮานี่ก็กินมาคือกันนะบางคนกินผักบุ้ง เลือกกินแต่ยอด ก้านมันนั้นมากิน บางคนก็กินแต่ใบก้านมากินบางคนก็กินแต่ก้านใบบ่กินอีก ผักบุ้งนี่นะ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับน่าเกลียดแน่ ก็จะได้เฮ็ดกับข้าวอีสานกินเองบ่อย่างนะครับ อยู่นี่บ่มีร้านเฮ็ดขายนะ มีที่มีร้านส้มตำไก่ย่างหันมีอยู่ครับแต่ว่าอาหารอีสานแบบอีสานแท้ๆบ่มีเนี่ยก็เลยต้องหัดเฮ็ดเองครับ คุยกันยานมาเปิด <coughs> เย็นเลย ปีโป้ เอานะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้ไม่ขอบคุณทุกท่านนะครับนะจะพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ